เอาล่ะสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราก็กลับมาอยู่กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะกับ Gym League นั่นเองนะครับผมนะเป็นแบบออกกำลังกายเป็นการปั้นกล้ามนักกล้ามอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราตั้งงบไว้อยู่ที่หนึ่งล้านบาทนั่นเองนะครับผมนะฮะเย้ซึ่งเราจะเอางบหนึ่งล้านบาทเนี่ยไปทำอะไรนะครับผมนะหนึ่งเลยคือเราจะเอาไปสุ่มออร่านั่นเองนะครับผมนะออร่าในเกมนี้สำคัญมากนะครับผมนะเป็นตัวคูณเงินให้กับเรานั่นเองนะครับยิ่งเรามีออร่าดีเรายิ่งได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยครับผมนะเงินในเกมนี้หาได้จากไหนนะครับผมนะหนึ่งเลยคือการได้จาก quest นะครับผมนะยิ่งเราทำ quest เยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะนั่นเองนะครับผมนะโดยการคุยกับไอ้เจ้าพวกนี้นะครับผมนะฮะอีกวิธีหนึ่งนะครับผมนะโดยการหาเงินนั่นก็คือเรื่องการที่เราต้องไปแข่งกับเขานะครับผมนะโดยการที่เราไปเบ่งกล้ามชนะเขาหรือแพ้เขาเราก็ได้เงินเช่นเดียวกันนะครับผมนะตรงนี้เลยนะฮะอ่ามีอยู่สองวิธีในการหาเงินสำหรับ map นี้ของเรานะครับอย่าหยุดก่อนน้องๆรู้ไหมครับผมนะว่าร้าน Bajodshop มีบริการอะไรกันบ้างนะครับผมนะถ้าใครยังไม่รู้พี่จะมาชี้แจงให้ฟังเลยนะครับผมนะหนึ่งคือรหัสไก่ตัน Blox Fruits นะครับผมนะมีทุกอย่างเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นหกหมัดเจ็ดหมัดสามถึงห้าหมัดหรือว่าจะเป็นราคาถูกราคาแพงมีหมดเลยนะครับผมนะเผาวีซงวีซีมีครบทุกอย่างเลยนะครับสองนะครับผมนะเป็นไอดีไก่เพชรนะครับผมนะ map Anime Defender นั่นเองนะครับผมนะเป็น map ล่าสุดที่โอ้โหบอกเลยว่าคนเล่นเยอะมากนะครับผมนะฮะบอกเลยว่าร้าน Bajodshop เนี่ยก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันนะครับผมนะมีไอดีไก่เพชรมาขายด้วยนะคุณผู้ชมสามไก่ตันผลถาวรนะครับผมนะก็เป็นไก่ตันที่มีผลถาวรในตัวให้นั่นเองนะครับผมนะอย่างต่ำเนี่ยหนึ่งผลแน่นอนนะครับการันตีให้เลยสี่นะครับผมนะเป็นบริการเติมเกมนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น map นู้น map นี้ map นั้นนะครับผมนะ map ไหนๆเราก็มีนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการกด gift ของ item นะครับผมมาหรือจะเป็นกด game pass หรือจะเป็นผลปีศาจถาวรเราก็มีนะครับผมนะน้องๆห้านะครับผมนะสำหรับใครที่ต้องการโรบัคแท้นะครับผมนะแต่ขี้เกียจไปเซเว่นเนี่ยนะครับผมนะทางร้าน Bajodshop ก็มีจำหน่ายเป็นแบบ gift card เป็นโรบัคแท้จากทาง Roblox เองเลยนะครับผมนะเพียงแค่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อที่เซเว่นนะครับผมนะทางร้าน Bajodshop เนี่ยมีวางจำหน่ายให้นั่นเองนะครับหกเป็นบริการส่งเพชร map Pet Simulator เก้าสิบเก้า นั่นเองเนี่ยครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้เพชรราคาถูกที่ร้าน Bajodshop สามารถส่งให้ได้เลยนะครับผมนะที่ตู้จดหมายนะฮะสุดท้ายนี้เนี่ยทางร้าน Bajodshop ยังมีบริการเติมโรบัคที่ราคาโคตรถูกเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมนะรอ ห้าถึงเจ็ด วันโรบัคก็จะเข้าตัวอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะอย่างคุณสั่งวันนี้รออีกเจ็ดวันคุณก็ได้โรบัคใช้งานแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าหากใครสนใจนะผมนะลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะกดเข้ามาดูกันก่อนได้นะฮะถูกใจค่อยซื้อซึ่งอยากจะบอกว่าเงินหนึ่งล้านบาทของพี่ที่พี่มีอยู่ในตอนนี้มันเป็นเงินฟรีนะครับผมนะเงินฟรีในหน้าที่นี้ก็คือใช้เวลาในการฟาร์มนะครับผมนะบอกเลยสี่สาห้าวันบอกเลยว่าเมื่อยตูดเมื่อยดากมากๆนะครับคือพี่ไม่ได้เติมพูดง่ายๆเลยนะครับผมนะถ้าเติมจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าหมดเยอะมากนะครับผมนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะครับผมนะโดยการเพียงแค่กดไลค์คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นพอนะครับผมนะฮะพี่ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอย่างแรกเลยที่เราจะบอกก็คือเรื่องของออร่านะครับผมนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงว่ามันคืออะไรยังไงนะครับผมนะอย่างแรกเลยคือออร่าที่พี่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง จุดสี่ เท่าของการได้เงินนะครับผมนะก็ถือว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยแหละแต่พี่แค่ไม่ชอบมันนะครับออร่ามันไม่สวยไงเออนะครับผมนะเป็นระดับของ Epic ด้วยนะครับซึ่งที่พี่อยากได้เนี่ยนะครับผมนะขอเป็นระดับของ Mythic หรือว่าเป็นระดับของ Legendary ก็ได้นะครับผมนะอะไรก็ได้แหละนะครับผมนะแต่มันมีระดับที่สูงไปกว่านั้นก็คือเรื่องของ Galaxy นะครับผมนะคูณเงิน สองจุดห้า เท่าก็คืออ่าเป็นระดับที่เรียกว่าต้องเติมอ่ะถ้าเติมไหนก็เติมตรงนี้เลยนะครับกดไปที่ shop นี่เลยนะครับเป็นระดับของ Galaxy คูณ สองจุดห้า เท่า หนึ่งพัน โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ตี สองพัน ไปนะครับผมนะถือว่าสิ้นเปลืองมากนะครับโอเคพร้อมกันหรือยังนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับมาเดี๋ยวทางยากทำการสุ่มอ๋อมีฟรีอยู่ห้า spin นี่หว่าสุ่มไปเลยละกันนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งได้อันเดิมโอเคเอางี้ดีกว่านะครับผมนะพี่มองว่ามันมันจะนานสำหรับคุณผู้ชมหรือว่ามันจะนานสำหรับคนดูนะฮะเดี๋ยวพี่เร่ง speed ให้เลยละกันนะครับผมนะอันไหนที่มันสำคัญสำคัญก็เดี๋ยวพี่จะหยุด stop ไว้ให้นะครับผมนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับผมนะพี่สังเกตอะไรบางอย่างได้นะครับผมนะคือ reroll มึงตอนนั้นที่พี่สุ่มมัน สองพัน ใช่ป่าวะแต่ทำไมมันราคาขึ้นวะหรือว่ามันเป็นเพิ่มกับจำนวนเงินที่พี่เป็นอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นจำนวน rank วะหรือยังไงวะโอ้โหนี่กูได้มาเกือบครึ่งแล้วเนี่ยโอเคโอเคต่อกันเลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะครับผมนะพี่รู้สึกว่าพี่สุ่มได้ซูเปอร์ไซย่าบูป่ะเฮ้ย หนึ่งจุดแปด เท่าอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมามาอยู่มาอยู่มาอยู่ต่อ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 
One hour later.
โอเคสรุปตามนี้นะผมนะสิ่งที่พี่ได้มาก็คือขาดอีกแค่ไม่กี่อันก็จะได้แล้วล่ะนะครับผมนะแต่เชื่อว่าน่าจะประมาณอีกสักสองล้านสามล้านนะครับผมนะเพราะว่ามันออกยากเหลือเกินเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองเท่านั้นนะครับผมนะโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมนะดูระยะเวลาครับนี่นี่คือที่พี่สุ่มไปนะครับผมนะชั่วโมงกว่านะฮะไม่ได้กับหนึ่งล้านนะครับผมนะไม่เป็นไรช่างมันไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามึงเจอกูแน่นะครับผมนะอาจจะเป็น premium reroll หรือเปล่านะครับผมนะหรืออาจจะเติมเรื่องของ lucky นะครับผมนะ lucky ก็คืออ่า วี ไอ พี ด้วยนะอาจจะเติมนะครับแล้วก็อาจจะเป็น lucky ตัวนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผู้ชมฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราไปก่อนแล้วนะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหเฮียแม่งโคตรเกลือเลยนะฮะ
So you're still thinking.